สวัสดีตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ พามาเข้าสวนอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ฤดูของบอนสีเขาจะพักต้นนะคะ ใบเขาจะไม่เยอะ แต่ว่าป้าส้มก็ ไม่ทำอะไรเขามากอะค่ะ ให้เขา เพราะว่า อันนี้ปลูกมานานแล้วหัวเท่ากำปั้นแล้วค่ะ อีเหนานะคะ ให้เขาพักต้นไปเขา ช่วงที่เขาพักต้นนี่เขาจะมีแค่ต้นละหนึ่งก้านนะคะ ต้นละหนึ่งก้าน แต่เขาก็ไม่ได้ยุบหมดนะ ถ้าช่วงเขาใบเขาเยอะๆเขาจะมีต้นหนึ่งประมาณ3ก้าน4ก้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าพักต้นก็จะเหลืออยู่แค่ก้านเดียวนะคะ เหลืออยู่ก้านเดียวโดเดเนี่ยค่ะ นี่คือช่วงเขาพักต้นนะคะเพื่อนๆ เขาจะไม่แทงยอดใหม่ เขาจะเหลืออยู่ใบเดียวนี่แหละ ส่วนตรงนี้คือเศรษฐีวินสันด่างนะคะ ด่างอย่างเทพเลยค่ะ ดูก้านของเขา เศรษฐีวินสันนี่เขาจะก้านเขาจะมี เส้นๆอย่างนี้ขึ้นนะคะ ถ้าหงสาเขาจะไม่มีลายเส้นนะคะพญาหงสาจะอีกแบบนึงแต่เศรษฐีวินสันนี่เขาจะ อัตลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นเส้นๆขึ้น เป็น แล้วก็ ช่วงใบ ช่วงก้านของเขาเนี่ย ก่อนที่เขาจะแตกใบเนี่ย มันจะทิ้งช่วงมันจะมีข้อขึ้นเงี้ย อันนี้คือเศรษฐีวินสันนะคะ ส่วนตรงนี้ ต้นใบเงินทองนาคค่ะเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อนๆต้องมีติดบ้านไว้นะ เพราะว่าจะทำให้เราเงินไม่ขาดมือจะทำให้เรามีเงินนะคะอันนี้คือต้นเนี้ยป้าส้ม เชื่อเขามากเลย ต้นเนี้ย ต้องหามาปลูกนะคะ นี่เศรษฐีวินสันของป้าส้ม ด่างอย่างเทพเลยค่ะ ด่างสวยมาก นี่จะให้ดูความต่างจาก เขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าพญาหงสานะคะพญาหงสานี่เขาจะมีใบติดตรงข้อเลยเขาจะไม่ทิ้งช่วงนะคะ พอกาบอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็จะออกใบเลย ดูไม่ยากบางคนเขาบอกว่าไม่ใช่หงสาไม่ใช่เศรษฐีวินสันนี่ดูง่ายค่ะเศรษฐีวินสันกับหงสานี่แล้วก็ตรงกระดูกเขานี่จะเต็มนะคะใบเขาจะเรียบกว่า นะคะ ใบจะออกเหมือนอันนี้คือหงสาก็เป็นไม้เสี่ยงทายเหมือนกันเป็นไม้มงคลเหมือนกันนะคะ ถ้าคนชอบเล่นหงเล่นหวยนี่น่าปลูกไว้นะคะเวลาเขาออกดอกมาเนี่ย ถ้าดอกเขาหอมมากๆเนี่ยจะมีโชค นะคะนี้ก็ฮกหลง ตอนนี้กัดสีสวยมากเลยอะฮกหลงนี้เป็นบอนที่ป้าส้มชอบมากสีเขาแบบสวยมากนะคะ สวยมากสวยกว่าที่อะไรนางหมงนางไหมอะไรเงี้ยยังไม่สวยเลยป้าส้มว่า แต่ คนอาจจะไม่ฮิตหรืออาจจะราคาอาจจะสู้ไม่ได้นางไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า ในความสวยของเขาแล้วก็ความเป็นมงคลสิริมงคลของเขาบ้านไหนปลูกไว้เนี่ย คือฮกหลงนี่เป็นชื่อของภาษาจีนเป็นตำนานของเขาก็คือแบบ เดี๋ยวต้องไปค้นดูเดี๋ยวพูดผิดอีก <laughs> นะคะ เนี่ยสวยมากเลยอะฮกหลงชอบมาก ป้าส้มก็มีเยอะอยู่นะคะฮกหลง มีหลายต้นอยู่คือแยกตอนแรกป้าส้มซื้อกอใหญ่มาแล้วก็มาแยกออก เป็นกอซื้อกอ 1,500 แยกได้ประมาณ18ต้นนะคะ18กอ แต่มีแต่หัวใหญ่ๆค่ะไม่ได้ตัดหัวนะคะ ติดหัวทุกต้นค่ะ จะเลี้ยงไว้สวยๆนะคะ สวยไหม สวยเนาะตรงนี้บางคนเขาก็เรียกทับทิมแดงบางคนเขาก็เรียกทับทิมสยามนะคะ อันนี้คือต้นเบบี้เขาอยู่เขายังสีเขายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือไก่สุดสงวนอันนี้ก็ได้เบบีเข้ามาค่ะกำลังเป็นเบบีอยู่ เขายังไม่ได้กัดสีมากนะคะ สูงขึ้นมานิดนึงก็เป็นฮกหลงอีกแล้วค่ะ แต่วันนั้นเพื่อนมาหาเขาบอกว่ามันไม่ใช่ฮกหลงเขาบอกว่ามันเป็นสีเบญจรงค์นะคะ เพราะว่าสะโพกเขาใหญ่สะโพกเขากว้าง ตรงสะโพกเขาอะ แต่นี่เวลาเขากัดสีเต็มที่คือหัวเขาแก่เต็มที่ต้นเขาสมบูรณ์เต็มที่เขากัดสีเขาก็จะคล้ายๆฮกหลง แต่ว่าเขาตรงขอบเขานี่เขาจะกัดไม่หมดเขาจะมีความเขียวนะคะ ตรงเนี้ย ส่วนต้นนี้ก็คือ ร่อนทองค่ะ ร่อนทองสวยมาก เป็นบอนที่ป้าส้มชอบมากที่สุดก็คือร่อนทอง เพราะว่าเขาลายใบของเขาเหมือนผ้าไหมมัดหมี่อ่ะ จำได้คุณยายจะชอบทอผ้าถุงผ้าไหมอ่ะ คุณยายจะเป็นคนที่ชอบสีเนี้ย ป้าส้มเห็นแล้วคือติดตามมาตั้งแต่เด็กอ่ะ สีเขียวกับสีบานเย็นหรือว่าสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย คือชอบอ่ะ สวย อันนี้คือร่อนทองนะคะ ก็กอใหญ่แล้วเขาช่วงนี้เขาอยู่ในฤดูกาลช่วงพักต้นนะคะ แต่ร่อนทองนี่รู้สึกว่าเหมือนจะไม่พัก แต่อีเหนานี่พักนะคะ อีเหนาจะพักต้น ตรงนี้ก็ฮกหลงค่ะ ป้าส้มคิดว่าจะเป็นฮกหลง แต่ว่าบางคนเขาก็บอกไม่ใช่ แต่ซื้อมาในนามฮกหลงนะคะ สวยไหม เนี่ยเขากัดสี ดูคลาสสิกมาก สวยงามมากค่ะ หลายกอ อันนี้อีกกอ เนี่ยเขาจะกัดสีแบบแปลกๆนะคะ จะปิดท้าย ตรงกวนอิมค่ะ ป้าส้ม มีกวนอิม อยู่2กอมั้งแต่กอหนึ่งออกไปตั้งไว้บน ถ้าจะถ่ายครบทุกอันมันก็จะยาวไปนะคะ กวนอิมสวยๆ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ หามาปลูกนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ